จะไปแล้วเหรอ? ไปแล้ว ดม ดม จะขึ้นรถแล้ว ລົດນີ້ເມືອ ຄົນລະ 50 ບາດ.
ไปแล้ว แล้วพี่น้อง โอเค
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่า ดินแดนที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตายดาบหน้า ตายทิ้งอย่างนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้